สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาลุยกันต่อนะครับกับงานหน้ากากรุ่นสามพุทธาคม หรือหนุมานแผงฤทธิ์นะครับหลวงปู่มหาศิลาพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงหลวงปู่สุริยันครับวันนี้ไม่มีแบ่งปันพี่ๆนะครับนะตก ยี่สิบห้า รายการได้เลยนะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวมารับชมกันพี่งานหน้ากากนะฮะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้นะครับงานหน้ากากครับเรามีหลายแบบหลายรูปแบบนะหลายรายการนะครับ วันนี้จัดมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ คัดมาให้เลยนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ นะถ้าจับคู่นะผมพิเศษให้เฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะครับนะจับคู่ผมให้แปดร้อยบาทนะครับ จับคู่ผมให้แปดร้อยบาทนะฮะสุดๆนะครับลดให้สองร้อยบาทเลยนะครับนะหลังเราเป็นนะครับนะหนุมานแผงฤทธิ์เป็นรายการลัง วี ไอ พี นำเลิกนะครับไม่ใช่ลังธรรมดาหรือองค์ธรรมดานะครับนะเดี๋ยวเรามารายการแรกกันเลยครับรายการที่หนึ่งฮะ นี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับรายการนี้นะครับนะเลข code number หมายเลขยี่สิบสี่ครับนำเลิกพิเศษฮะ รายการแรกนะครับนะนี่รายการที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะเลือกชมดูนะพี่นะผมจะไล่เลยเลยนะ รายการที่สองครับนี่ฮะ เลข code number หมายเลขสามนะครับรายการที่สองนะครับนะพี่ดูนะ นี่ฮะผมดูมันไปช้าๆนี่ครับนี่ฮะหน้ากากชุบนี่สีทองฮะ นี่ฮะรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับรายการที่สามนะครับ นี่ฮะ ฝังตะกรุดนะหกดอกด้วยนะครับหน้ากากสีทองนะฮะฝังจีวรสามพุทธาคมนะครับทุกรายการนี้พี่ นี่ฮะ รายการที่สาม รายการที่สี่ฮะนี่ฮะดูครับพี่ดูมวลสารกันนะดูนะว่าพี่ชอบแบบไหนนะเอกลักษณ์ประจำตัวแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะพี่นะนะฮะแต่รายการจะชื่อคล้ายๆกันหมดเลยนะครับนะดูนะพี่นะพี่ดูมวลสารที่ติดนะครับนะชอบแบบไหนรูปแบบไหนนะรายการนี้นะครับเลข code number นะครับหมายเลขสามสิบนะครับเลข code number หมายเลขสามสิบนะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับ นี่ฮะ ดูต่างกันที่เนื้อด้านหลังด้วยนะพี่นะเนื้อไม่ขาวไม่เหมือนกันนะ นี่ฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลขสี่สิบสองฮะ นี่ฮะพี่ดูมวลสารนะครับนะสามเกจินะครับแล้วก็สายสิญจน์นะครับ นี่ฮะอันนี้รายการที่ห้านะครับเลข code number หมายเลขสี่สิบสองนะครับ รายการที่หกครับนี่ฮะ เนี่ยตรงนี้จะมีอุดโค้ดนะ มีจีวรนะครับ มีอุดโค้ด นะฮะ อุดโค้ดนะครับ เลข code number หมายเลขสามสิบนะครับ รายการที่หกเลข code number หมายเลขสามสิบนะฮะ นี่ฮะรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดครับ นะฮะเลข code number หมายเลขสิบสองนะครับ รายการที่เจ็ดเลข code number หมายเลขสิบสองรายการนี้หน้ากากนะฮะสองแบบนะฮะหน้ากากสีทองกับหน้ากากผิวทองแดงนะครับ องค์นี้มีสองหน้ากากนะครับนี่นะฮะ นี่ฮะรายการนำเลิกนะครับ รายการที่เจ็ด รายการที่แปดครับ นี่ฮะ เลข code number สิบห้าครับรายการที่สิบแปดเอ้ยรายการที่แปดนะครับเลข code number สิบห้านี่ครับ เลือกดูนะพี่นะเลือกดูนะครับ นี่ฮะองค์นี้มีโค้ดนะฮะ นะรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเลข code number หมายเลขสี่สิบห้านะครับ รายการที่เก้าเลข code number หมายเลขสี่สิบห้าครับ สามพุทธาคมนะฮะ รายการที่เก้า รายการที่สิบฮะ เลข code number หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวฮะรายการที่สิบนะฮะเลข code number หมายเลขเจ็ดนะฮะ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดเลข code number หมายเลขสี่ สี่สิบเอ็ดนะครับเลขโค้ดรายการที่สิบเอ็ดเลข code number หมายเลขสี่สิบเอ็ดฮะ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองเลข code number สามสิบสามฮะ รายการที่สิบสองเลข code number หมายเลขสามสิบสามฮะ รายการที่สิบสามนะครับจะเป็นอ่ารายการที่สิบสามกับสิบสี่จะองค์ละหกร้อยพี่คู่ละหนึ่งพัน นะครับรายการที่สิบสาม สิบสี่จะเป็นองค์ละหกร้อยคู่ละหนึ่งพันนะฮะจะเป็นรายการหน้ากากสองกษัตริย์กับหน้ากากสามกษัตริย์นะพี่นะ นี่ฮะองค์ที่สิบสามจะเป็นเลข code number นะครับ หมายเลข เจ็ดตัวเดียวฮะนี่ฮะหมายเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับรายการที่สิบสามหน้ากากสองกษัตริย์นะครับส่วนหมายรายการที่สิบสี่จะเลข code number หมายเลขสี่สิบแปดฮะ นี่ฮะองค์ละหกร้อยบาทคู่ละหนึ่งพันพี่ชายนะครับรายการสองกษัตริย์กับสามกษัตริย์นะครับนะมีแค่สององค์พี่ชายนะครับนะได้มาแค่สององค์พี่นะเป็นรายการพิเศษนะฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปรายการที่สิบห้าเลยครับนี่ฮะ รายการที่สิบห้าเป็นหน้ากากผิวลุ้งพี่ชายนะครับเลข code number หมายเลขสิบสองนี่ครับด้านหลังสีดำนี่ฮะใบลานนี่ฮะ รายการที่สิบห้านะครับเลข code number หมายเลขสิบสองนะครับ รายการที่หกนะครับเป็นรายการหน้ากากผิวรุ้งกับหน้ากากทองแดงครับเลข code number หมายเลขสิบสองฮะ นี่ฮะสวยๆนะครับรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นหน้ากากผิวรุ้งนะครับรายการที่สิบเจ็ดหลังฟ้านี่ฮะ เลข code number ยี่สิบแปดอุ้ยหลังฟ้าสวยนะ นี่ฮะ นี่ลายมือลายมือเกจิสามเกจินะครับนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลย ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบแปดนะฮะ รายการที่สิบแปดนะครับเป็นหน้ากากสองสีนะครับนะมีทองแดงกับผิวรุ้งนะครับ หลังขาวอุ้ยหลังขาวสวยๆเลยนะหลังขาวคลาสสิกปีขาวสมเด็จเลข code number หมายเลขสองฮะ นะครับเลข code number หมายเลขสองรองแม่ทัพฮะ นี่ฮะรายการที่ สิบแปดนะครับ ต่อมารายการสิบเก้านะครับเลข code number หมายเลขสี่สิบหกหลังเทาหงทูบนะฮะหลังเทา นะฮะ สวยๆเลยเลข code number สี่สิบหกนะครับรายการที่สิบเก้า ต่อมารายการที่ยี่สิบโอ้โหอย่างนี้สวยผิวลุ้งเลยผิวลุ้งสวยๆเลยพี่หนุมานนะครับ เลข code number หมายเลขสี่สิบเก้าหลังขาวฮะ เลข code number หมายเลขสี่สิบเก้าหลังขาวแล้วพี่นะรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ฮะสวยๆนะรายการยี่สิบเอ็ดหลังเหลืองนะฮะ เลข code number หมายเลขสองหกฮะเลข code number หมายเลขสามหกฮะนี่สามหกรวมกันได้เก้านะ สวยๆเลยนะครับนะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ ต่อมารายการที่ยี่สิบสองฮะรายการยี่สิบสองเลข code number นี่ครับ รายการยี่สิบสองเลข code number หมายเลขสามสิบฮะ รายการยี่สิบสองเลข code number หมายเลขสามสิบฮะ นี่ฮะ รายการที่ยี่สิบสามนะครับจะเลข code number หมายเลขสองศูนย์หลังฟ้า นี่ฮะยี่สิบนะครับนะรายการรายการยี่สิบสามนะครับ นี่ฮะสวยๆเลย ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่เลข code number หมายเลขสามสิบเก้านะหลังเทา นี่ฮะสวยทุกรายการพี่ชายนะครับ นี่ฮะรายการยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับผิวลุ้งนะครับตะกรุดนะเหมือนเดิมพี่นะตะกรุดหกดอกเหมือนเดิมเลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดนะป่ะฮะ สี่สิบเจ็ดนะครับหลังเขียวมรกตเนี่ย หลังสีเขียวมรกตนะสีอย่างนี้สวยๆเลย นี่ฮะฝั่งโค้ดสองด้วย นะครับรายการยี่สิบห้านะครับต่อมาครับรายการยี่สิบหกรายการสุดท้ายครับพี่นะเลข code number หมายเลขสองหกนะรวมกันได้แปดนะครับ เลข code number สองหกรวมกันได้แปดพี่หนุมานสีน้ำเงิน นี่ฮะ นะรายการสุดท้ายนะครับรายการยี่สิบหกนะครับ นี่ฮะ เนี่ย นี่ครับยี่สิบหกรายการนะครับผมถ่ายรวมให้นะครับนี่ นะครับ ยังรวมให้นี่ครับ นะครับลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะลองเลือกชมดูนะครับนะ นี่นะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับพี่ชายนะครับมาแบ่งปันให้พี่นะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับนะหรือรับหลายองค์นะฮะรับหลายองค์เดี๋ยวพิเศษให้กันนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ